สิ้นปีแล้วเนี่ยอาจารย์ปีหน้าเนี่ยเริ่มปีหน้าฟ้าใหม่แล้วเราจะวางแผนการเงินของตัวเรายังไงอาจารย์
อ๋อนะครับ
ย้ำว่าของตัวเรานะอาจารย์ไม่ใช่ของบริษัทนะ
ถ้าแผนการเงินของเราถ้าจะเริ่มต้องเริ่มที่แผนการเงินเริ่มที่มีเป้าหมายทางการเงินในอนาคตใช่ไหม
อ้าวมันก็เหมือนกับที่เราทำบัญชีให้บริษัทไหม
คล้ายๆคล้ายๆใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นเลยไอ้เรื่องบัญชีบริษัทเนี่ย
เออ
เราทำบัญชีให้บริษัทคิดแล้วองค์ละเอียดใช่ไหมสมัยเรียนใช่ไหมสมัยเรียนเรื่องบัญชี่เออ
ใช เนี่ยผมมีตัวอย่างอยู่แบบสมัยผมเรียนโทนะครับ <chuckles> วิชาบัญชีด้วย <chuckles> เนี่ย
เออ บัญชีใช่ไหมชอบอะไรชอบวิชานี้
โอ้โหเกลียดมาก <chuckles> เนี่ยโจทย์มาว่า
<laughs>
บริษัทวางแห่งหนึ่งจะวางแผนซื้อเครื่องจักรใหม่มาแทนเครื่องจักรเก่าต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างมีรายละเอียดอะไรบ้างมีค่าติดตั้งค่าขนส่งค่าดูแลอายุการใช้งาน10 ปีค่าเสื่อมนู่นนี่นั่นสารพัดเลย
อืม
เอออันนี้คือทำคือของบริษัทในกรณีซื้อเครื่องจักรใหม่
คือฝั่งบัญชีบริษัทมันจะมีตั้งแต่บัญชีตั้งแต่งบดุลใช่ไหม
ได้ครับ
งบดุลคืออะไรงบดุลคือแสดงฐานะทางการเงินณวันนี้มีสินทรัพย์หนี้สินเท่าไหร่
อืม
แล้วก็มีงบบัญชีเขาเรียกว่ากำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ
อืม
ดูว่าทำกำไรขาดทุนไหมเรามีงบกระแสเงินสดใช่ไหม ในงบการเงินบริษัทในฝั่งของ
อ่า
บุคคลธรรมดางบการเงินเรามีอะไรบ้างล่ะ
เออนั่นน่ะสิ
ปกติสมัยเรียนมันไม่มีไงเรียนในงบส่วนบุคคลมีด้วยหวะไม่มีใช่ไหมใช่ไหม
เออ สมัยเรียนมีแต่ค่าขนม
เออทีนี้
<chuckles>
พอเราไปพอจะทำแผนการเงินต้องมีเขียนงบการเงินส่วนบุคคลเขียนเพื่ออะไรเขียนเพื่อรู้ว่า เรามีอะไรเท่าไหร่แล้วก็ รายจ่ายรายรับเป็นอะไรงั้นงบการเงินส่วนบุคคลนะพี่นี้มันจะมีอยู่สองบัญชี
ครับ
บริษัทจะมี3-4งบแต่ของเรามีแค่สอง
อือฮึ
งบแรกก็คือเขาเรียกงบกระแสเงินสดเขาเรียกงบกระแสเงินสดแต่จริงๆแล้วถ้าเทียบกับบริษัทมันคืองบกำไรขาดทุนนะ
อืม
เพราะในงบกระแสเงินสดของบุคคลที่ไปเรียนกันมาเนี่ย ที่ไปตอนไปเรียนของบัญชีสถาบันที่ปรึกษาการเงินแห่งเอเชียแปซิฟิกเนี่ยหรือฟินซ่า เขาบอกงบกระแสเงินสดก็จะมี2ส่วนใหญ่ส่วนแรกก็คืองบรับก็คือรายรับอ่ะ
อ่ะก็รายรับรายจ่ายว่าอาจารย์ปกติ
เออจริงๆคืองบรายรับรายจ่ายอ่ะ มันก็จะไปคล้ายๆกับงบกำไรขาดทุนของนิติบุคคล
อือฮึ
ใช่ไหม อย่างนั้นฝั่งของงบของเราก็มีรายรับเรารับมาจากกี่ทางมีเงินเดือนมีโบนัสบางคนเป็นค่าจ้างเช่นเป็น MC นี่มันเป็นค่าจ้างไม่ใช่เงินเดือน
อ่า
บางคนไปรับของมาขายเป็นคอมมิชชั่น
เอานั่นน่ะสิ
บางคนก็เป็นกำไรจากธุรกิจบางรายได้ค่าช่วงค่าเช่าอะไรพวกนี้เนี่ยเป็นรายรับงั้นแยกเป็นฝั่งรายรับ
นี่ เออไอ้อย่างเงี้ยอาจารย์แบบเพื่อนผมบางคนเนี่ยมันขายของจนมันสร้างโกดังเองเลยเนี่ย
อืมอืม
เออ
ครับ
บางคนก็แบบทำงานอยู่ในกงสีเงินเดือนตัวเองตัดมา10,000แต่ค่าใช้จ่ายมาออกมาเดือนละแสน
อันนี้ นะ
มั่วไปหมดเลย <chuckles> ยะ
แล้วเขาก็จะคิดว่าเขามีรายรับแค่เดือนละหมื่นไม่ใช่มันต้องมาคิดใหม่ว่าถึงธุรกิจกงสีจะงงๆสับสนหน่อยว่าตกลงกูรายรับเท่าไหร่แน่วะ
เออ
ถูกไหมเพราะเขามีรายรับแปลว่าจริงๆในกงสีใช้เขาเอาไปให้เงินเดือนละ10,000แต่จริงๆกินก็กินในกงสีค่าน้ำมันของกงสีโทรศัพท์เบิกกงสีไอ้พวกนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่อุ้ยบางคน
มันต้องมาคิดได้หมดอ่ะค่ากินค่าโทรศัพท์ที่เบิกกงสีทั้งหมดมันถือเป็นรายรับทั้งหมดนะ
หนักกว่าไม่มีคือเขาไม่กงสีเขาไม่ได้ตัดเงินมาให้ก็บอกก็ใช้เนี่ยมีเงินอะไรก็เงินกงสีนี่แหละเงินตัวเองไม่มีเลย
อยากใช้อะไรเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหม
เออ เอองงกว่าเดิมอีก
เพราะฉะนั้น
<chuckles>
อันนี้คิดหนักคิดยาก <chuckles>
<chuckles>
ต้องมานั่งไล่รายละเอียดจริงๆแต่ละเดือนเนี่ยเอาของกงสีไปใช้เท่าไหร่ใช่ไหม
อ่า
อันนี้คือฝั่งของรายรับทีนี้พอฝั่งของกระแสเงินสดจ่ายหรือรายจ่ายเนี่ย มันจะถูกแบ่งเป็น3หมวดใหญ่ๆตอนถ้าตอนเรียนเป็นหลักการเลยนะก็คือหมวดแรกเขาเรียก
ครับ
ค่าใช้จ่ายคงที่ไอ้คำว่าคงที่จริงๆอาจจะไม่ใช่คงที่เป๊ะนะ
อืม
ก็คือไอ้ที่ต้องจ่ายแน่ๆเช่นผ่อนบ้านผ่อนรถ ค่ากินค่าเทอมลูกค่าอาหารลูกซึ่งมันไม่ได้คงที่เป๊ะ
อ่า คือค่อนข้างแน่นอนว่าต้องจ่ายตลอด
แต่มันแน่นอน งั้นจริงๆให้จัดแบบนี้ก็ได้นะพี่นี่เราจัดเป็นว่าเปลี่ยนจากค่าใช้จ่ายคงที่เพื่อให้เข้าใจง่ายเป็นค่าใช้จ่ายจำเป็น
เออความจำเป็นของชีวิตเราใช่ไหมอาจารย์
เออ จำเป็นเท่าไหร่ที่จำเป็นแต่ละคนไม่เท่ากันในพี่นิกอะไรบ้างที่จำเป็นอาหารสามมื้อจำเป็นถูกไหม
เออ อ่าใช่ครับ
อาหารสามมื้อจำเป็นค่าโทรศัพท์มือถือจำเป็นไหม
อ่าจำเป็น
จำเป็น Wi-Fi
โอ้โหขาดไม่ได้ 5G อีก
จำเป็นถูกไหมค่าน้ำค่าไฟจำเป็นไหม
อ่าฮะ
จำเป็นเบี้ยประกันสุขภาพจำเป็นไหม
บางคนเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยเบี้ยประกันสุขภาพจ่ายทิ้งไม่เอาไม่จำเป็น
บางคนก็จำเป็นบางคนที่จำเป็นคือใครที่จำเป็นแล้วซื้อก็นับเป็นจำเป็นไปใช่ไหม
อ่าครับ
อะไรอีกเช่นพวกเงินสมทบประกันสังคมสมทบ Provident Fund จำเป็นไหม
อ่าโดนบริษัทบังคับจ่ายอยู่แล้ว
จำเป็นไม่จำเป็นโดนตัดใช่ไหมอย่างนั้นกบขโดนตัดอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้ก็ถือเป็นจำเป็นอยู่ในฝั่งจำเป็นที่ต้องจ่ายไง
<chuckles> โดน ใช่ครับ
ภาษีจำเป็นไหม
อ่าภาษี เลี่ยงได้เลี่ยงป่ะ
แต่ว่ามันไอ้คนที่เรียกไม่ได้โดนตัดหรือแต่หากที่จ่ายก็จำเป็นถูกไหม
<laughs> คือพวกพนักงานประจำเนี่ยโดนกันอยู่แล้ว
ใช่อย่างนี้ที่จำเป็นอะไรที่จำเป็นที่ตัดไม่ออก
อ่า
บางคนจำเป็นแต่คนอื่นไม่จำเป็นเช่นอะไรบ้างบางคนว่า เราไปเจอบางคนเห็นไหมวางแผนการเงินบางคนพี่นี่อาจจะเจอเช่น
ครับ
ค่าคอลลาเจน
อืม
ค่าอาหารเสริมเฮ้ยสำหรับเขาจำเป็นเว้ย ใช่ไหม
โอ้ยสาวๆนี่แบบ
เห็นไหม
กินกันแบบกินแทนข้าวอ่ะ
โอ้กินกันเป็นพอผ่อนรถเลย
เออ <chuckles> จริงๆจริง
อันนี้คืองั้นงบส่วนแรกส่วนจำเป็นมีอะไรบ้างครับ
ๆอืม
นี่คือส่วนจำเป็น
ครับ
หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยใช่ไหมบางคนให้พ่อแม่เดือนละเท่าไหร่ล่ะก็จำเป็นถูกไหม
อืม
ส่งลูกเรียนเดือนเท่าไหร่ก็จำเป็นให้ที่บ้านซื้อกระปุกกะปิน้ำปลาเท่าไหร่อันนี้ก็คิด
ใช่ คือพวกนี้เขาจะเรียก
ทุกอย่าง
sandwich generation
อืมใช่ใช่
ก็คือเป็นไส้อยู่ตรงกลางอ่ะต้องดูแลพ่อแม่ดูแลลูกเมียอยู่ตรงกลางแปะรับภาระหนักสุดเลย
เออ ดูแล ใช่ก็คืออย่างผมเนี่ยคือลูกเมียก็ดูแลแม่ก็ต้องให้จากฝั่งจำเป็นเสร็จไปสู่ฝั่งอันดับที่สองฝั่งไลฟ์สไตล์หรือฝั่งต้องการไง
อืม
เช่นอะไรครับเช่น
โอ้โห
อ๋อ
คาเฟ
ไอ้
่
ก๋วยเตี๋ยวหางแช่น้ำเอ้ยก๋วยเตี๋ยวห้อยขาแล้วเนี่ยใช่ไหม
เออ
เออร้านกาแฟใหม่ใช่ไหม ถ่ายรูปหน่อย ชาบูชิอะไรทั้งหลายพวกนี้เห็นไหม
เคยอาจารย์อยู่กรุงเทพเนี่ยเอ้ยมีร้านคาเฟ่เปิดใหม่อยู่นครนายกไปเลย
เออนะพวกนี้
ไปกับเพื่อนเนี่ย <laughs> ดูนี่เป็นไง
ที่จริง ในฝั่งของตอนเรียนเขาใช้คำว่าเป็นกระแสเงินสดจ่ายผันแปร
อืม
นะผันแปรคือผันแปรไปตามอะไรบ้างผันแปรไปตามรายได้เช่นภาษีผันแปรตามรายได้ และบางอย่างก็ผันแปรไปตามอารมณ์ <chuckles>
<laughs>
อารมณ์อยากกินด้วยวันนี้ <chuckles> วันเกิดเกิดอะไรก็เกิดอยากจะกินขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมพวกนี้โอเคไหม
อ่าวันก่อนไอเนี่ยอาจารย์วันก่อนผมเห็นใน
เออเนี่ย
TikTok ของรู้สึกว่าของคุณน้ำฝนมั้ง ไปงานมอเตอร์โชว์
อืม เออ
กะไปอัปเดตเทรนด์รถไฟฟ้าเดินเดินเจออยู่ๆเจอเนื้อคู่โดนไป6
เออ อืม
ล้าน
อันนี้ผันแปรแปรไปตามอารมณ์ <chuckles> อืม
<laughs> แต่ตัวรู้สึกว่าตัวเขาจะไม่ได้จ่ายนะคนเซ็นนี่แฟนเขา
มีอะไรอีกพวกผันแปรตามอารมณ์ หรือผันแปรตามสถานการณ์พวก ค่างานศพอ่ะใช่ไหมเสียใจด้วยครับก็ต้องจ่ายใช่ไหมถูกไหม
อ่า ใช่ครับ
เออแล้วก็ยินดีด้วยงานตรงงานแต่งเป็นไงต้องจ่ายไหม
อ่าใช่
อันนี้ก็ผันแปรไปก็จะต้องประเมินมาว่าแต่ละเดือนประมาณเท่าไหร่ไง คือเราบันทึกงบกระแสบางคนก็ไม่ได้จดพอไม่ได้จดเสร็จเราต้องมานั่งคำนวณคร่าวๆในปีนี้ว่า จ่ายอะไรแต่ละเรื่องไปเท่าไหร่ ในส่วนของไลฟ์สไตล์ท่องเที่ยวเป็นไงไปเที่ยวเป็นไงเมืองนอกไหม ค่าใช้จ่ายตอนนี้ไป พัทยาเปล่าไปเบียดบางแสนไหมหรือเมืองนอกไปไหนอีทีวงเทียวอนก็เปล่า
อืม
เออไปได้รับอากาศหนาวที่กรุงเคียฟไหม
<laughs>
ใช่ไหม
เอาแค่ดอยพออาจารย์ติดดอยหุ้นนี่ก็หนาวแล้ว
หรือ <chuckles> เออก็คือไอ้นี่คือส่วนเราคุยของงบของเรียกว่างบผันแปรหรืองบที่เป็นฝั่งของไลฟ์สไตล์
อ่า
งบที่อยากใช้เนี่ยพูดง่ายๆใช่ไหม ไม่จำเป็นแต่อยากเว้ยแล้วในบางครั้งก็ไอ้ความอยากเลยกลายเป็นความจำเป็นขาดไม่ได้ก็มี <chuckles> ใช่ไหม
<laughs>
เออนะ นี่คือฝั่งที่สอง
เฮ้ย อันนี้อันตรายนะอาจารย์ความอยากจนจำเป็นเนี่ยเขาไม่รู้ตัวว่าเขาแบบใช้ไปขนาดไหนเนี่ย อันตรายมากเลย
ก็แต่ละคนใช่แต่ละคนมันคือผมก็เจอน้องๆในออฟฟิศหลายคนบางทีก็เป็นไง คือไม่ได้อะไรนะแต่ต้องชานมไข่มุกต้องได้อะบ่ายนี้
อืม อืม
เออมันจำเป็นไหมไม่ใช่จำเป็นแต่มันขาดไม่ได้ไปแล้วอะถูกไหม
เออใช่
เออเน็ตลง Netflix เอย True ID เอยล่ะใช่ไหมเป็นค่าจ่ายตามต้องการตามไลฟ์สไตล์
อืม
อืม งั้นเราก็บันทึกมานะงั้นปีนี้ก็บันทึกว่าเฮ้ยไอ้ตามไลฟ์สไตล์เท่าไหร่พวกนี้ เคยเห็นใน ข่าวในโซเชียล ว่า <coughs> งานแต่งเพื่อนอ่ะ มันเขียนหน้าซองไว้ว่า รักมึงนะแต่เอาซองเปล่าไว้ก่อนสิ้นเดือนกูจะโอนให้
อืม อืม
คือมันดันแต่งก่อนเงินเดือนออกไง ใช่ไหม <laughs>
<laughs> ไม่รู้งานแต่งหรืองานระดมทุนหรืองานแต่งสมัยเนี้ย
เออ มันก็เลยกลายเป็นอะไรมันดูเป็นไลฟ์สไตล์แต่ก็จำเป็นนะมันหลบไม่ออกใช่ไหม
อืมครับ
ครับ นี่ก็เป็นงั้นเราบันทึกค่าใช้จ่ายพวกนี้ว่าแต่ละเรื่องเท่าไหร่เราจะนั่งชายหาดในแต่ละคิวแต่ละไตรมาสจะไปกางเต็นท์รับลมหนาวที่ไหนจะไปเขาเรียกทัวร์ไม่อาบน้ำอย่างพวกเนี้ยใช่ไหม
อืม น้ำไม่อาบ
เออ <chuckles> เท่าไหร่ใช่ไหม
<laughs> เออ
แล้วก็เขียนไปว่าแต่ละเดือนแต่ละปีเท่าไหร่คืองบกระแสเงินสดแนะนำให้ทำเป็นรายปีอะจะมาประเมินใช่ไหม
เออ ครับ
จากนั้นส่วนที่3ทีนี้ส่วนที่3ของงบ ที่เรียกงบกระแสเงินสดส่วนบุคคลก็คืองบรายรับรายจ่ายส่วนที่3ก็คืองบออมและลงทุน
อามีงอกมานอกจากรับจ่ายแล้วก็มีออมเพื่อลงทุน
ใช่เรารับแล้วจ่ายอะไรจ่ายเพื่อจำเป็นจ่ายเพราะต้องการและสุดท้ายจ่ายเพื่อลงทุนหรือออม
อา
ไอ้จ่ายฝั่งออมและลงทุนพวกนี้ บางทีเขาแยกเป็น2ส่วนเป็นผันแปรกับ fix ที่เรียก DCA
อือฮึ
ก็มีทีนี้คนส่วนใหญ่ถ้าเริ่มต้นปีแรกอะ ถ้าไม่ได้ทำ DCA มาก่อนนะยากมากที่ว่าปีนี้กูซื้อหุ้นไปทั้งหมดเท่าไหร่วะ ต้องมาซื้อเข้าซื้อมาขายไปถ้าไม่ได้ซื้อแช่ทิ้งนะเลยจำไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
งั้นเริ่มปีแรกไม่ต้องตกใจเราจะบันทึกไม่ถูกว่าเฮ้ยปีนี้ซื้อไปเท่าไหร่ซื้อกองทุนรวมไปเท่าไหร่วะ
อือฮึ
บางทีเปิด หน้าจอมือถือในแอปแบงก์มาไม่รู้มันซื้อไปเท่าไหร่เพราะบางทีขายไปบ้างแล้วไง
อือฮึ
ทีขายไป 200,000 ซื้อกลับ 180,000 เอ๊ะกูซื้อเท่าไหร่แน่ปีนี้วะใช่ไหม
เออ
เออ
<laughs> ก็เพื่อนผมอะครับที่ผมทำแผนการเงินให้ ส่งเปิดแอปแบงก์แล้วส่งแคปมาให้ผมดูเลยรายรับรายจ่ายทั้งปีอืม
เออ อืม อืม
เข้าแสนออกแสนเข้า200,000ออก200,000เข้า300,000ออก300,000ทั้งอย่างนี้แล้วอย่างเงี้ยทั้งปีเลย
<chuckles>
<laughs>
ต้องไปหาดูว่าที่บางทีบางคนเนื่องจากว่าที่เราเจอส่วนใหญ่ถ้าเป็นผู้ประกอบการไอ้ผู้ประกอบการรายย่อยอิสระพี่นิ
ครับ
ไอ้เงินที่ใช้ส่วนตัวจะกินจะเที่ยวกับเงินทำธุรกิจแม่งอยู่บัญชีเดียวกันพอดี
อาใช่แล้วพวกเนี้ยน่ากลัวมากคือบางทีบางคนขายดีด้วยนะแต่ขายดีจนเจ๊งเพราะอย่างนี้แหละ
อืม เออ
เอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้ามาพูดเรื่องนี้กัน
เลยไม่รู้ เออไม่รู้ว่าเงินออกไปอยู่ที่ไหนแน่ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงธุรกิจหรือกำไรขาดทุนวะเพราะบางทีไอ้ที่หายหายไปกับเที่ยวก็มีไงหายไปกับกินกับใช้ก็มีถูกไหมเออบางคนก็หายไปกับทำกายภาพแถวรัชดาอย่างนี้ไหม
อา ใช่ ใช่ครับ
<chuckles>
<laughs>
งั้นงบส่วนที่3จึงต้องมีบางคนมีบางคนยังไม่มีเช่นงบออมและลงทุน ปีที่ผ่านมามีการเก็บออมเท่าไหร่
อือฮึ
บางคนมีถามมาพี่ว่าเอ้ย ประกันถือเป็นออมไหม
อ้าวมีประกันออมทรัพย์ไม่ใช่เหรออาจารย์
เออประกันแยกเป็น2ส่วนนะพี่นิ
ครับ
ถ้าส่วนของที่พวกที่เน้นซื้อค่ารักษาเช่นบางคนซื้อทุนประกันสัญญาหลักประกันชีวิตที่เรียกสัญญาหลักนิดนึงสัก 50,000สักแสนเพื่อที่ซื้อค่ารักษา
อือฮึ
เบี้ยรวมสัก30,000เบี้ย20,000กว่าเป็นเบี้ยค่ารักษาอยู่ ไอ้ฝั่งนั้นไม่ใช่ออมเพราะฉะนั้นตัวนี้จะไปอยู่ในฝั่งของค่าใช้จ่ายจำเป็น
อืม อืม
แต่ใครที่ซื้อเงินออมหรือซื้อประกันชีวิต บางแบบเช่นแบบแม้กระทั่งแบบตลอดชีพนะพี่นิคือบางคนซื้อประกันเพื่อครอบครัวไงถ้าตายครอบครัวได้เงินเยอะหน่อยนะ
อืม
ก็จะซื้อเลือกซื้อแบบอาจจะซื้อแบบตลอดชีพ
ครับ
ที่จาก20 ปีคุ้มครองถึง99 9ก็ว่าไปอ่ะ
อ่า
ไอ้แบบเนี้ยถามว่าจะลงในบัญชีฝั่งไหนดีไอ้ฝั่งของจำเป็นหรือในฝั่งของ ออมดีล่ะ
นั่นน่ะสิครับ
ได้ทั้งสองฝั่งไม่ผิดพี่นิ เพราะว่า สมมุติอย่างบางคนซื้อจ่ายเบี้ยประกันปีละ20,000ถ้าตายครอบครัวมี1 ล้าน
อืม
ใช่ไหม ทีนี้ถ้าไม่ตายไอ้20,000นั้นน่ะใน20-30 ปีข้างหน้าน่ะถ้าเขารอดอยู่ บริษัทก็จะคืนเข้ามากลายเป็นแผนเกษียณเขาเลยเรียกเป็นออมก็ได้นะ
อืมพลิกแพลงได้
จัดเป็นออมจัดเป็นออมได้ งั้นจะลงในออมก็ไม่ผิดจะลงในจำเป็นก็ไม่ผิด ประกันก็ลงได้
ครับ
ใช่ไหมจากนั้นมีการลง DCA กองทุนรวมซื้อ RMF ล่ะเป็นออมไหม
อืม
เป็น RMF ก็อยู่ในฝั่งออมซื้อ SSF เป็นออมไหมเป็น
อ๋ออืม
เป็นออม บางคนออมในรูปทองคำได้ไหมได้บางคนซื้อทองคำเก็บก็ถึงเป็นออมซื้อคริปโตก็ได้ซื้อพระเครื่องได้ไหมบางคนถือออมในพระเครื่องมีนะ
อ่า เฮ้ยผมมี
เออ
บางคนเก่งคีย์บอร์ด
เออใช่เดี๋ยวนี้มันมีพวกสินค้าพวกของเล่นก็มีนะเช่นอะไรพวกอะไรเลโก้ใช่ไหม
เออ ใช่เลโก้เลโก้เขาคิดมาแล้วนะอาจารย์ถ้าเก่งถูกตัวนะ
อืม
ขึ้นมากกว่าทอง100
อืม
เท่า
เออใช่ไหม
เออ
ก็มีมันเดี๋ยวนี้มันหลากหลายขึ้นอ่ะใช่ไหมก็ไปดูว่าซื้อเพื่อวัตถุประสงค์อะไรไง
อย่าง เออของ ของ ของเล่นก็ได้ผมก็เก็งของเล่นบางตัวอยู่
ใช่อย่างรถไอ้โมเดลรถอ่ะเพิ่งรู้เห็นเขา เพื่อนคนคลั่งไคล้กันมากเราก็สงสัยอะไรกันนักหนามันโตขนาดนี้เรียกรถโมเดล เราเล่นไปเล่นมาขายต่อขายต่อไม่เคยขาดทุนเว้ยกำไรเว้ย
<chuckles> กำไร
บางทีเป็น limited อะทั้งโลกมีอยู่500อย่างเงี้ย
เออ
อย่างเงี้ยก็อยู่ในฝั่งไหนถ้าเขาถือเป็นฝั่งออมก็ได้นะ
ใช่
เพราะอย่างบางคนน่ะชอบกระเป๋าแบรนด์เนมใช่ไหม เออ ในพูดถึงแบรนด์เนมแท้ๆนะ มันแบรนด์เนมแท้ๆมันก็จะขายราคาไม่ตกส่วนใหญ่ด้วยใช่ไหม
ใช่ส่วนใหญ่ไม่ตกถ้าไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีอะไรนะสาวๆนี่โอ้โหซื้อขายมือสองกันแบบสนุกสนานอะ
เออ เออ เออใช่งั้นในฝั่งนี้บางทีถ้าแบรนด์เนมแท้กะว่าซื้อมาแล้วก็ขายไปอีกอันนี้ก็อาจจะเป็นฝั่งออมก็ได้นะฝั่งออมลงทุนก็ได้
ต้องแบบ เออครับใครนึกเรื่องกระเป๋าแบรนด์เนมไม่ออกก็ลองไปนึกถึงเรื่องไอ้ทีน่าสรพงษ์อาจารย์
เออ เออ
ที่มันไปขีดกระเป๋าเขาอ่ะเออนั่นแหละ
นะที่กำลัง เออ ต้องเป็นแบรนด์เนมแท้ไม่ใช่แบรนด์เนมอวตารนะ
<laughs>
โอเค
เออ
งั้นเราไปอยู่ฝั่งออมลงทุน งั้นพอเราบันทึก สามส่วนค่าใช้จ่าย ก็จะได้ดูว่ารายรับของเราเนี่ยไหลไปอยู่ค่าใช้จ่ายส่วนไหนเยอะที่สุด
อืม
แล้วมาดูว่า ถ้าจะเหลือเพื่อออมลงทุนเนี่ยก็ไปดูในฝั่งไลฟ์สไตล์ว่าบางเรื่อง ถ้าจะพอกัดฟันได้จะได้ตัดมาออมลงทุนซะบ้างเพื่อความมั่นคงใน ทางการเงินในอนาคตไง
อืม
อันนี้คือตัวงบแรกครับทีนี้ก็คืองบกระแสเงินสด หรืองบรายรับรายจ่ายนั่นเองแหละ ก็ทำก่อนปีนี้ทำเพื่ออะไรทำเพื่อนำไปประเมินปีหน้าปีนี้ว่า จะได้คาดการณ์ประมาณการปีหน้าว่าปีหน้าเราน่าจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างแล้วรายรับเราจะพอไหวไหม ควรตัดอะไรหรือควรต้องเพิ่มรายได้อย่างเงี้ยนะครับ
อ่า ครับ แต่ออมคริปโตนี่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับมีเจอมาแล้วนะครับยื่นมือถือมาให้ผมเนี่ยเฮ้ยดูกราฟให้หน่อยเป็นไงวะ
อืม อืม
ผมก็ถามมันเกิดอะไรขึ้นวะบอกอ๋อเนี่ยก็ไป
อืม
เอาไปออมอยู่ในคริปโต ก็เรียบร้อย <laughs> ไป
โอเค
ลง bitcoin ตอน44,000อาจารย์ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
ก็ถือลุ้นกันไปต่อไปในอนาคตมันจะกลับไปเป็น60,000ได้ไหม
ก็ เออ ก็ได้แต่บอกว่าถือไปยาว
ทำอะไรไม่ได้ก็ได้ทำแค่นี้ทีคริปโตก็เวลาจะออมแต่ละที่เครื่องมือทางการเงินก็ต้องดูว่าไปออมที่ไหนเหมือนกับเราจะฝากเงิน
ๆเออ
มันใช่แบงค์ไหมที่เราไปฝากต้องดู
อืม
แล้วเว็บเทรดคริปโตที่เราไปลงอ่ะมันเชื่อถือได้แค่ไหนอ่ะต้องไปดูต้องระวังเดี๋ยวนี้มันมีเว็บเทรดขึ้นมาเยอะมากอ่ะ
ใช่ โอ้ขนาดไปแดนยังโดนตีจนระส่ำมาในช่วงนี้ที่ผ่านมา
เออก็ คืออะไรนะไอ้ FTX อะไรที่วัดแน่ๆนะ
เออ
ยังไม่รอดอ่ะใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องพวกนี้ว่าลงที่ไหนแล้วคือลงได้แต่ไม่ควรกระจุกนะมันต้องกระจายบ้างเพื่อลดเรื่องความเสี่ยงลงไปนี่คืองบแรกที่ต้องทำจากนั้นพอสิ้นปี ซึ่งอันนี้จะทำสิ้นปีหรือสิ้นไตรมาสก็ได้ทุกๆไตรมาสก็ได้ผมจะทำทุกไตรมาสงบที่2เรียกงบดุล หรือ balance sheet มันจะประกอบ2ส่วนนะฝั่งซ้ายเขียนเรื่องสินทรัพย์
อืม
สินทรัพย์คืออะไรสินทรัพย์เราเป็นเจ้าของอะไรบ้างที่ตีเป็นเงินได้อะ
อืม
ไปดูเลยเรามีบ้านราคาเท่าไหร่รถเราราคาปัจจุบันเท่าไหร่แล้ว ปากกาแบรนด์เนมอวตารเราเท่าไหร่ตอนนี้เห็นไหมกระเป๋า แท้มั่งปลอมมั่งเท่าไหร่ตอนนี้
อืม
กระถ้วยถังกระมังหม้อเขียงเขิงก็ตีเป็นราคาได้ปะล่ะ ถ้าตีได้เอาวางหรือว่าเป็นสินทรัพย์เราที่ตีเป็นเงินได้เท่าไหร่เห็นไหม ฝั่งสินทรัพย์โอเคไหมในฝั่งสินทรัพย์ก็จะแยกแบบนี้พี่นิก แยกแบบนี้คืออันดับแรกเงินสดหรือที่เทียบเท่าเงินสดอ่ะแปลว่าแปลงเป็นเงินสดได้เร็วอ่ะประมาณเท่าไหร่อะไรบ้างแปลงเงินสดได้เร็วทองคำได้ไหม
อืม
ได้
ได้
นะ
เร็วเร็วแต่ราคาอีกเรื่อง
ตอนนี้ นาฬิกาแบรนด์เนมของแบรนด์เนมทั้งหลายก็แปลงเป็นเงินสดได้เร็วพวกนี้ใช่
ยกเว้นโรเล็กไว้นิดนึงจัน
หุ้น เห็นไหม
โรเล็กเขาไอ้นี่เขาเอามือสองมาขายเองละ
โอเคงั้นก็
ดอยกันเป็นแถวเลยตอนนี้
ก็ตายนะเกมก็อีกเรื่องใช่ไหม
เออ
งั้นอะไรที่งั้นช่องแรกคือสินทรัพย์ที่เป็นเงินสดหรือเทียบเท่าเงินสด แปลงเป็นเงินสดได้เร็วง่ายๆสลากออมสินสลากธกสอะไรใช่หมดพวกนี้
อืม อืม
จากนั้น สินทรัพย์ที่2คือสินทรัพย์ส่วนตัวสินทรัพย์ส่วนตัวคืออะไรคือข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวจริงๆเช่นรถยนต์นี่เป็นสินทรัพย์ส่วนตัว
ครับ
บ้านที่อยู่อาศัยเป็นสินทรัพย์ส่วนตัวเห็นไหม อะไรอีกอย่างเช่นพวกนาฬิกาพวกเครื่องประดับใช่ไหม
อาใช่ครับ
บางคนมีเครื่องประดับที่ได้มาจากสมัยงานแต่งไม่ได้คิดจะเก็บออมไว้ขายอะไรนะ
อาบางคนส่งต่อให้ลูก
เข้าหลวง มั่นเลยบ้างพวกนี้ นี่เป็นสินทรัพย์ส่วนตัว โทรศัพท์มือถือจะตีมาเป็นเงินก็ได้ว่าตอนนี้ถ้าขายเหลือราคาเท่าไหร่เพื่อจะสำรวจฐานะทางการเงินของเราไง
อืม
อันนี้สินทรัพย์ส่วนตัว
ครับ
เป็นสินทรัพย์ที่ไม่ได้มีไว้เพื่อขายเพื่อไว้ใช้นะเห็นไหม ทองรูปพรรณตรงนี้ใช่
อืม
จากนั้น ช่องที่3ของ งบดุลก็คืออะไรครับงบดุลช่อง3ก็คือสินทรัพย์ลงทุนทีนี้ อะไรบ้างล่ะสินทรัพย์ลงทุนมีอยู่เป็นมูลค่าล่าสุดเท่าไหร่เช่น กองทุนรวมตอนนี้ NAV เท่าไหร่ IMF ตอนนี้ NAV เท่าไหร่หุ้นตอนนี้มูลค่าล่าสุดเท่าไหร่อย่างเงี้ย
อืม
หรือบางคนจะมีสินทรัพย์ลงทุนซื้อคอนโดไว้ปล่อยเช่าไม่ได้อยู่เองนะไอ้นี่เป็นสินทรัพย์ลงทุนนะพี่นิ
อาใช่ครับ
ซื้อที่ดินไว้ให้เขาปลูกอะไรปลูกพวกวานิลา
<chuckles> ปลูกกล้วย <chuckles>
ไอ้นี่เป็นสินทรัพย์ลงทุนปลูกกล้วยทั้งหลายสินทรัพย์ลงทุนจะไม่ได้ใช้ส่วนตัวอย่างนี้ครับงั้นไปดูสินทรัพย์ลงทุนเท่าไหร่โอเคป่ะ
อือฮึ
แล้วก็รวมสินทรัพย์ทั้งหมด พอรวมสินทรัพย์ทั้งหมดก็ไปดูฝั่งขวาพี่นิดว่า มีหนี้สินเท่าไหร่ล่ะไอ้คอนโดที่ว่าเมื่อกี้นี่เงินสดหรือเงินผ่อนบ้านเงินสดหรือเงินผ่อนรถเงินสดหรือเงินผ่อนกระเป๋าแบรนด์เนมผ่อนก็เปล่าเนี่ย
อืม
นาฬิกาผ่อนไหมไหมบัตรเครดิตค้างหนี้อยู่เท่าไหร่ล่ะ
โอ้โฮ
เงินกู้กยศยังอยู่ไหม
บางคนนี่เจ้าพ่อเงินผ่อนน่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ฝั่งขวาที่ลงนี่คือลงยอดหนี้
อือฮึ
ณวันที่ลงนั่นแหละว่ามียอดหนี้อยู่เท่าไหร่ เพื่อจะทำอะไรเพื่อจะจับเอาหนี้สินมาลบกับยอดหนี้ กระโทษเอาสินทรัพย์ลบยอดหนี้เห็นไหม สินทรัพย์ปีนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่สินทรัพย์ดูเยอะมากมี BM มีเบนซ์มีบ้านใหญ่ดูรวยดูรวยแล้วรวยจริงไหมดูว่าเอาหนี้สินหักเสร็จเหลือเป็นของเราเท่าไหร่
อา วันก่อนอาจารย์ผมไปเจอคนทำธุรกิจอะไรรู้ไหมครับ ให้เช่ารถหรู
ไม่ใช่ เคยได้ยินนะรวยเกินรวยเกิน
เขาพูด มาแต่ละคนเนี่ยผมไม่สามารถพูดออกช่องได้ว่าใครบ้าง
รวยเกินรวยเกินเนี่ยวันนี้คนนี้
เออ <chuckles>
เข้าใจแต่บางคนก็มีมันต้องสร้างภาพเรื่องธุรกิจก็บ้างเข้าใจกันโอเคไหม
เออ
ขับรถสปอร์ตเดือนละคันนะรวยเล้งหนักใช่ไหม
เออ ใช่ครับคือเรื่อง dark มันจะไปแตะๆเรื่อง dark side แล้วเราข้ามไปดีกว่าเรื่องนี้ <chuckles>
โอเคก็เอาเฉพาะเรื่องของเราที่จะทำก็คือ
ใช่
ฝั่งหนี้สินก็มาดูว่ายอดหนี้เมื่อหักออกไปหักหนี้สินแล้วหักสินทรัพย์อะ มันเหลือเป็นของเราเท่าไหร่ประมาณวันนี้เราจะเข้าป่าไปอยู่วัดเลยก็ตามนะขายทุกอย่างหักหนี้เหลือติดตัวไปวัดเท่าไหร่
อืม ใช่
ไอ้ส่วนที่เหลือตัวนี้แหละหักหนี้สินตัวเนี้ยสินทรัพย์หักหนี้สินเขาเหลือเรียก net worth หรือความมั่งคั่งสุทธิเพื่อที่จะได้มาแล้วค่อยไปคำนวณ ratio ทางการเงินในอนาคตอีกทีว่าเอาละจากที่เห็นพวกนี้มันจะนำไปสู่การคำนวณว่าเราน่าจะมีชีวิตที่เป็นสุขได้ไหม คือบางคนสินทรัพย์หักหนี้สิน สมมุติว่าสินทรัพย์10 ล้านหักหนี้สิน2 ล้านเองนะเหลือ8 ล้านดูรวยไหมพี่รวยไหม
อืม ด้วย
รวยแต่ไม่มีความสุขนะเพราะอะไรไหม8 ล้านนั้นที่หักมาเป็นบ้านที่อยู่นั่นแหละ ในบัญชีแทบไม่มีเหลือเลยสภาพคล่องไม่มีเลยไอ้แบบนี้ก็ไม่มีความสุขนะใช่ไหม
ใช่ครับ
นั้นจะวางแผนการเงินถึงต้องดูว่าวางเพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายชีวิตให้สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ที่อยากได้ เราอยากมีชีวิตแบบไหน
ใช่
ดังนั้นเริ่มต้นที่ตรงนี้เริ่มต้นตรงนี้ครับพี่เริ่มต้นที่เราคุยนี้คือเริ่มต้นที่งบการเงินเห็นไหม
อืม
เริ่มเขียนงบการเงินกันตั้งแต่ปลายปีนี้เพื่อนำไปสู่การวางแผนการเงินในปีหน้ากันนะครับ
ครับ
งั้นก็ เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันนะครับ
ครับเราจะได้ทำคอนเทนต์ดีๆเรื่องการเงินง่ายๆการบริหารการเงินส่วนบุคคลออกมาได้เยอะๆนะครับ อ่ะ
แล้วพบกันคลิปถัดไปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ